เจ้าก็อย่าฮ้ายหลายเฒ่า
บ่ให้ฮ้ายจั่งใด เฮ็ดให้มันไวๆ กว่านี้แน่
โอ้ย คนเมาเนาะเจ้า
เมาจั่งใด
โอ้ย โอ้ย ผู้ใดล่ะเอาดินมาเทหน้าเฮือนข่อยนี่วะ
ฮะ มาแต่ไส สี่มื้อห้ามื้อกำลังโง่มาเฮือนมาซ่า
โอ้ย โอ้ มาแต่สังคมแล้วเนาะ
สังคมตายอีหยังข้าวโพดสิเหลือแท้
มาแต่ซอยงานเนาะ
เป็นหยังคือบ่อยู่นำเขาโลด เอาอยู่บ่เสื้อผ้าสิเก็บให้
โอ้ย อย่าเว้ามาก อย่าเว้ามาก โอ้ย เอาดินมาตอนไหนนี่
เอามายามใดก็สิเป็นหยังเดี๋ยวนี้ ฟ้าวมาเฮ็ดน่ะเป็นหยัง ตาน่ะเปียกอยู่ว่าอิหยังอะโลด
อ๋อ ไสล่ะเกิบ
นี่
เกิบข่อยอยู่ไสล่ะ
นี่ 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 เกิบนี่
โอ้ย
เกิบเขาให้ใส่ เขาบ่ได้ให้คล้องคอไว้
โอ้
เอามาใส่นี่ มาเฮ็ดเวียกนี่ เฮ็ดเบิ่ง ฮ้ายใส่กระสอบนี่ ฮ้ายให้มันเบิด เฮ็ดให้มันแล้ว
โอ้ย โอ้ย
บ่ต้องค้างโอยๆ ดอก มันไปกินสี่มื้อห้ามื้อยังไปกินได้ เวียกก็ต้องเฮ็ดได้
โอ้ย
กินได้ก็ต้องเฮ็ดเวียกได้
โอ้ยเนาะ เจ้าก็อย่าฮ้ายเลยเถาะ
จะพ่อให้ฮ้ายจั่งใดล่ะ
โอ้ย
ไปสี่มื้อห้ามื้อกำลังโง่มา
โอ้ย
เฮ็ดไว
ๆ โอ้ย โอ้ย
เฮ็ดไวๆ เฮ็ดให้มันคือตอนอยากไปแน่
โอ้ย เจ้าก็อย่าฮ้ายหลายเฒ่า
บ่ให้ฮ้ายจั่งใด เฮ็ดให้มันไวๆ กว่านี้แน่
โอ้ย คนเมาเนาะเจ้า
เมาจั่งใด
โอ้ย
ฮะ บอก
โอ้ย
ว่าให้ฟ้าวมา ฟ้าวมา ให้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ข้าจะไปก็ไป
มันหมู่มันชวนอยู่โดนเนาะ
เก็บเสื้อผ้าให้ไปอยู่นำหมู่
โอ้ย
เก็บเสื้อผ้าให้ไปอยู่นำหมู่ มักหมู่แฮงนั่น
โอ้ย บ่ผ่านดอกนี่
มาเฮ็ด
มันสิเฮ็ดได้บ่
เฮ็ดบ่แล้วก็ต้องเฮ็ดให้มันได้
ให้ข่อยนอนก่อนแน่ ได้อยู่บ่
นอนก็นอนลงนี่ละ เอานอนลง นอนเฝ้าอยู่นี่ละ คืนมาได้ก็เฮ็ดบัดนั้น เฮ็ดให้มันแล้ว คันบ่แล้วบ่ต้องเข้าไปกินข้าวในเฮือน บ่ต้องเข้าไปในเฮือนนะ ไปได้ก็ต้องเฮ็ดได้ นี่เอาแนวตัก เอา
โอ้ แผลใดอีก โอ้ย